เราทราบถึงว่าการตายนั้น มีทั้งกายแตกทำลายและชีวิตแตกทำลาย และในช่วงนี้ ถ้าบุคคลใดเนี่ย ได้เห็นตถาคต และตถาคตได้แสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดให้เนี่ย สังโยชน์ห้าของเขาเบื้องต่ำเนี่ยจะสิ้น หรือเขาไม่ได้เห็นตถาคตแต่เขาได้เห็นสาวกของตถาคตสาวกของตถาคตแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในท่ามกลางงามในที่สุดให้ นะสังโยชน์ห้าเขาก็สิ้น หรือเขาไม่ได้เห็นตถาคตไม่ได้เห็นสาวกของตถาคตแต่เขาเนี่ยใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะ ที่ได้ฟังได้เรียนมา ในกาละอันควร ในช่วงนั้นมรณกาเล สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น นะ ซึ่งเป็นประโยชน์มากมาย ต่อคนในวันนี้ที่ เราได้ อานิสงส์ การฟังสุตตะในช่วง ที่เหมาะสม คือช่วงมรณกาเล อันเป็นช่วงที่ อินทรีย์ของเราเนี่ย แก่กล้า จึงทำให้การบรรลุธรรมนั้นเกิดขึ้นได้เร็ว ซึ่งการบรรลุธรรม ในช่วงนี้ กับผู้ที่บรรลุมาแล้วร้อยปีพระองค์บอกไม่มีความต่างกัน นะ เราฟังคำพระศาสดาในช่วงที่ยังไม่ใช่มรณกาเล บางทีก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะ เป็นเหมือนถั่วงาบนตักบ้างนะลุกจากอาสนะก็ ล่วงกล่าวพระธรรมก็หายหมด หรือว่าเป็นหม้อคว่ำที่ไม่รับพระธรรมเลย นะ จำอะไรไม่ได้เลย นะหรือเป็นดุจหม้อหงายรับได้หมด ก็ตามอินทรีย์ แต่ถ้าช่วงมรณกาเลของทุกคนแล้วเนี่ย มันเป็นช่วงช่วงพิเศษสุด ที่ ทุกคนมี ถ้าสร้างเหตุปัจจัย นะ ตามที่พระองค์บอก สามเงื่อนไข ได้ฟังจากตถาคตหรือได้ฟังจากสาวกตถาคต หรือใคร่ครวญเอง ตัวใคร่ครวญเองเนี่ยเป็นการพึ่งตนพึ่งธรรม ไม่ต้องพึ่งคนอื่น สองข้อแรกยังต้องพึ่งผู้อื่น ซึ่งข้อที่หนึ่งก็ หมดโอกาสแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคทรงปรินิพพานแล้ว ก็เหลือข้อที่สอง นะข้อที่สองก็ยังต้องพึ่งคนอื่นอยู่ ซึ่งก็ยังมีความเสี่ยง เพราะ แต่ละคนไม่อาจที่จะ เลือกสถานที่ตายเวลาตายลักษณะการตายได้ อย่างโยมผู้ชายเมื่อ วานที่เล่าให้ฟังก็ เกือบจะไม่มีโอกาสมีชีวิตมาได้นั่ง อยู่ตรงนี้ นะ เกิดอุบัติเหตุอย่างแรงแต่ก็รอดมาได้ นะ เพราะฉะนั้นโอกาส เรื่องของความตายนี่เกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกเวลาทุกวินาทีทุกสถานที่ นะ พระผู้มีพระภาคจึงไม่ให้ประมาทเนี่ย